ครับไม่ว่าเพื่อไทยจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ผมว่าเพื่อไทย เป็นสภาพแบบว่า กลืนไม่เข้า คายไม่ออกนะครับ เพราะนโยบายประชานิยมเป็นพิษนะครับเป็นพิษในกระเพาะตัวเอง นอกจากจะเป็นพิษต่อประเทศชาติแล้วยังเป็นพิษกับตัวเองตอนนี้นะครับจะเลิกก็เลิกไม่ได้นะครับ จะทำต่อก็ไม่รู้จะเจออะไรข้างหน้านะครับ ความพังพินาศเสียหายจะเกิดขึ้นกับตัวเองหรือเปล่า ไม่ได้พูดถึงความเสียหายเกิดขึ้นกับประชาชนนะ คือเขาคงคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเองหรือเปล่า พิษของประชานิยมเนี่ย มันก็ทำลายนะครับ ทำลายพรรคของพวกเขานะครับในสมัยก่อนๆนี่นะครับถึงขั้นยุบพรรคไปก็มีนะครับ ถึงขั้นนายใหญ่นี่ต้อง นะครับ ทนพิษบาดแผลไม่ได้ต้อง บินหนีออกนอกประเทศนะครับ แล้วนายหญิงก็ไปอีก แล้วนายกี่นายก็ไม่รู้จะต้องไปอีกเนี่ย แต่เขาก็ไม่เคยจำไม่เคยสำนึกว่านี่เป็นโทษภัย นี่เป็นทุกข์ร้อนของนโยบายประชานิยม ตอนนี้ก็เลยมีอาการทุกข์อาการร้อนอยู่นะครับ รับทุกขเวทนาอยู่ ก็ยังพยายามเดินหน้าต่อไปนะครับ เพราะดันไปหาเสียงไว้นะครับขืนไม่ทำเนี่ยมันเสียนะครับ เสียมวลชนเสียคนที่จะ เป็นกำลังเป็นพลังที่จะเลือกครั้งต่อไปนะครับ ก็ให้ดูตัวอย่างไว้นะครับสำหรับผู้ที่จะทำอะไรแบบ พรรคเพื่อไทยนี่นะครับ ว่าไอ้นโยบายประชานิยมเนี่ยมันเป็นพิษนะครับ ไม่ได้เป็นพิษต่อประเทศชาติเท่านั้นนะครับมันเป็นพิษต่อ พรรคตัวเองด้วยต่อคนในพรรคตัวเองด้วยนะครับ แล้วอาจจะทำให้พิษเนี่ยมันแผ่ซ่านไปถึงนายใหญ่ ที่อยู่ในคุกหรืออยู่โรงพยาบาลอยู่ตอนนี้นะครับ คือนอกจากโรค ที่เป็นอยู่ซึ่งจริงไม่จริงก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆคือมันจะมีโรค ประชานิยมเนี่ยแทรกนะครับตอนนี้ โรคประชานิยมมันจะแทรกซ้อนเอานะครับ ผมเชื่อว่านายใหญ่ก็ต้องเป็นทุกข์จากโรคนี้นะครับ ต้องทรมานนะครับกับอาการของโรคนี้นะครับนายใหญ่เขาเนี่ย ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับใครจะทำตามแบบเพื่อไทยนี่ก็ดูไว้นะครับ อย่าเอาอย่างเอาเยี่ยงนะครับ อนาคตนะครับอนาคตของไอ้ประชานิยมเนี่ยมันเคยพังมาแล้วนะครับ เคยทำลายพวกเขามาแล้วหลายครั้งนะครับทำร้ายมาเยอะ นะครับโดนเล่นงานด้วยประชานิยมด้วยนโยบายประชานิยมของตัวเองนี่แหละ มันย้อนกลับใส่ตัวเองนะครับ ไม่รู้อนาคต มันจะเป็นเช่นไรบางคนก็ถึงขั้นบอกว่า ไอ้ นโยบายประชานิยมเงินดิจิตอล 10,000 บาทที่ผมพูดนี่คือว่าเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ย จะติดคุกกันหรือเปล่า พรรคจะมีปัญหาอาจจะยุบ หรือว่าอาจจะต้องมีใครหนีออกต่างประเทศอีกหรือเปล่า ทำไมผมถึงใช้คำว่าเพื่อไทยเพื่อกู หรือเพื่อไทยเพื่อทักษิณเพื่อชินวัตรอะไรพวกนั้นก็เพราะว่านโยบายพวกนี้นะครับ มันมีจุดบกพร่อง แล้วก็มีจุดที่ผิดพลาดเยอะ ถ้าคนคิดเอาประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก ต้องไม่คิดจะทำนะผมว่า แต่เพราะต้องการ เอาประโยชน์ของตัวกูเป็นหลัก เอาประโยชน์ของนายใหญ่เป็นหลัก มันก็เลยต้องคิดทำ นโยบายเกิดขึ้นมาหาเสียงกันมานะครับก็เพื่อประโยชน์ของพรรค ก็เพื่อประโยชน์ของกู ไม่ใช่ประโยชน์ของประเทศถ้าเอาประโยชน์ของประเทศเป็นหลักนโยบายบ้าๆบอๆแปลกๆพวกนี้เขาไม่ทำกันหรอกครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าเพื่อไทยเพื่อกูเพื่อไทยเพื่อทักษิณเพื่อไทยเพื่อ ชินวัตรอะไรพวกเนี้ย ใครๆเขาก็พูดเหมือนกันนะครับ มันเป็นคำพูดที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้น ที่เห็นชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ไอ้สภาพอาการที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก คายไม่ออกนะครับ คือนโยบายเงินดิจิตอลเป็นพิษในกระเพาะตัวเองเนี่ย ทำก็ ลำบาก เสี่ยง นะครับจะไม่ทำก็ไม่ได้เนี่ย ก็คือสภาพ ที่แสดงให้เห็นว่า เขา ทำเพื่อตัวเอง ไม่ได้ทำเพื่อประชาชนหรือประเทศชาติ ก็เพราะมันเป็นนโยบายเพื่อตัวเองเป็นนโยบายเพื่อตัวเองมันจึงเป็นลักษณะว่า ทิ้งก็ไม่ได้ทำก็ยากทำก็ไม่ดีแบบนี้ไง ทิ้งก็ไม่ได้ทำก็ไม่ดี ก็เพราะตัวกูของกูไงครับ นโยบายนี้มันเพื่อตัวกูของกูมันจึงมีลักษณะอาการที่ว่าทิ้งก็ไม่ได้ทำก็ไม่ดี ถ้าเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเพื่อตัวกูเพื่อพรรคกูหรือเพื่อนายใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ได้ทำเพื่อนายใหญ่เพื่อกูอะไรพวกนี้ เขาก็เลิกไปแล้วแหละ เขาคงเลิกไปแล้วนะถ้าเขาเอาประเทศชาติเอาประชาชนเป็นใหญ่อะเป็นหลักเป็นเป้าหมายนะครับ เขาคงเลิกไปแล้วแหละ เพราะฉะนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติเนี่ย เขาคงไม่ได้หวังหรือคิดถึงว่าความเสียหายนี้เกิดขึ้นกับประเทศชาติความเสียหายนี้เกิดขึ้นกับประชาชน แต่เขาคิดถึงว่าความเสียหายนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเอง ไม่รู้นะ นี่คือความคิดเห็นของผม นะครับ ผมคิดเห็นอย่างนี้ เขาไม่ได้เอาประเทศชาติหรือประชาชนเป็นหลักนะครับ ครับผมสวัสดีครับ